ชิดจอรอดูหนูจุนไปเที่ยวงาน 7HD คิดดี Kids Day ในวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมากระทบไหล่ดารานักแสดงอย่างใกล้ชิด ถึงโดนัทภัทรพล โหนธนากร พิงพลอยปภาวดี ปูเป้เกศริน และกานต์ณัฐชา ที่ไปมอบความสุขให้กับน้องๆหนูๆ งานนี้นอกจากหนูจุนจะไปร่วมสนุกในกิจกรรมต่างๆแล้ว ยังขอทำหน้าที่ซอกแซกไปถามความฝันในวัยเด็กของนักแสดงแต่ละคน อยากเป็นอะไรกันบ้างล่ะเนี่ย
อยากเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กแล้วใช
อ๋อ่ ถือว่าเดินตามความฝันได้ถูกต้อง
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
แต่คุณพ่ออยากให้เป็นทูต
อ่า
<laughs> แต่เราอยากเป็นภรรยา โอเคไม่เล่นละโอเค อ่า
อยากเป็นพ่อมดนะครับผมจะได้เสกให้เธอมาเป็นไมบูอะไร
ตอนเด็กๆนะครับโหนอยากเป็นตำรวจเด็กมากๆเลยนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยมันดูเท่อะมันดูใส่เครื่องแบบมันดูแล้วมันดูมีเสน่ห์อะ คุณเป็นเด็กคุณใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นเซเลอร์มูนอยากเป็นเซเลอร์มูน
ผมก็ไม่รู้จะอวยพรว่าอยากให้เป็นเซเลอร์มูนเร็วๆก็แปลกๆเหมือนกัน
น้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่ หนูจุนอยากบอกว่าสนับสนุนความฝันของทุกคนนะจ๊ะ
ครับขอให้เด็กทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็ตั้งใจเรียน
ค่ะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ขอให้เติบโตมาอย่างสดใสแล้วก็
อ่า
มีแต่คนรักคนชื่นชมค่ะ
ครับผมก็เดินทางสายที่ถูกต้องนะครับผมยังไงก็ ตั้งใจฝันอะไรไว้ก็เดินตามไปให้ถึงที่สุดนะครับยังไงก็เป็นกับพี่ๆทุกคนแหละเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะครับ